การปฏิบัติธรรมเนี่ย คือการกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ดีงาม การใช้ชีวิตเนี่ย ให้เป็นปกติ ธรรมดาธรรมชาติ ใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติ ไม่ฝืนกฎธรรมชาติ ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย กินอยู่แบบง่ายๆ เรียบง่ายนะ ไม่ใช่มักง่าย คือความเรียบง่ายเนี่ยต้องมีระเบียบ อยู่ในความเรียบง่ายนั้น จึงจะเรียกว่า ถูกต้อง ดีงาม อุปนิสัยของผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คือต้อง ใจเย็นๆไม่ใจร้อน ใครอยู่ใกล้ ก็พลอยเย็นอกเย็นใจไปด้วย เหมือนร่มโพร่มไทร แต่ว่าถ้าใจร้อนเนี่ย ใครอยู่ใกล้ก็มีแต่ความร้อนอกร้อนใจ ไม่มีความสุข ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ต้องใจเย็น ต้องรอได้คอยได้ เพราะบางครั้งเนี่ย เรา ตั้งจิตตั้งใจเอาไว้ หรือวางแผนเอาไว้ ว่าจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ ทำสิ่งนี้ให้ได้ ตามที่เราตั้งใจไว้ แต่บางทีมันก็ไม่ได้อย่างที่เราตั้งใจนะ จะมีเหตุการณ์ภายนอกเข้ามาผสมหรือตัวเราเป็นต้น เราต้องรู้จักยืดหยุ่น ผ่อนสั้นผ่อนยาว รอได้คอยได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องวิตกกังวลเนี่ย เรายังมีโอกาสอยู่ เราค่อยทำต่อไปก็ได้เนี่ย ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้อง ไม่เอาเรื่องเอาราว ไม่ถือสาหาความ เกิดอะไรขึ้น ก็จะมีแต่ความให้อภัย จะได้ไม่ต่อความยาวสอความยืดไม่ต่อเวรต่อกรรม ให้อภัย ทำสิ่งที่มากให้น้อย ทำสิ่งที่ใหญ่ให้เล็ก ทำสิ่งที่ยากให้ง่าย อันนี้คืออุปนิสัยของผู้ปฏิบัติธรรม ต้องไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นเนี่ย มีแต่ความปล่อยวางไม่ยึดมั่นยึดติด ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง นักปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องไม่เป็นคนเจ้าทุกข์นะ อะไรอะไรก็จะเป็นทุกข์ไปทั้งหมดเนี่ยก็แย่แล้ว เพราะการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ต้องไม่เป็นคนเจ้าทุกข์รู้จักปล่อยวาง ยอมรับความจริง และที่สำคัญที่สุดก็คือ ต้องมีสติอยู่เสมอๆการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ ในทุกแห่งทุกสถานการณ์ ทุกเวลา สตินี่ถือว่าเป็นคุณธรรม เราจะดูเลยว่าใครมีคุณธรรมมากน้อยแค่ไหน มีธรรมะมากน้อยแค่ไหน ดูที่สติ เป็นเครื่องวัดได้สติเนี่ย ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ นักปฏิบัติธรรมเนี่ย จะต้องมีอุปนิสัยไม่เพ่งโทษผู้อื่น ไม่ค่อยจับตาดูผู้อื่น หรือค้นหาความผิดของผู้อื่น การค้นหาความผิดผู้อื่น หรือจับตาดูผู้อื่นเนี่ย ทำให้เราไม่มีความสุข ถ้าเราอยากจะมีความสุข เราต้องเลิกเพ่งโทษผู้อื่น เลิกจับตาดูผู้อื่น แต่หันมาดูจิตดูใจตัวเรา ดูตัวเราให้มาก ดูจิตดูใจเรา ระวังที่ใจเรา เราจะมีความสุข ความทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้น เพราะใจเราดี อันนี้ถือว่าเป็นประการสำคัญ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น ที่จะต้องแยกตัวออกไปจากกลุ่มพวกเสมอๆ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นแบบนั้น อย่าทำตนแปลกแยก ดูขัดเขิน ชีวิตเราจะไม่ชัดเจน อันนี้ถือว่าสำคัญนะ บางทีเราทำเป็นแปลกแยกเข้ากับกลุ่มเข้ากับพวกไม่ได้เนี่ย ดูขัดขัดเขินเขินเนี่ย มันก็ไม่ใช่ชีวิตของเรานะ มันเป็นทิฏฐิมานะ เป็นการสร้างภาพ ผลออกมาเราก็จะมีความทุกข์ เพราะใจเราไม่เป็นอิสระ ต้องคอยที่จะแปลกแยกเขา ต่อต้านเขาอะไรเงี้ยนะ ใจเราก็จะไม่มีความสุข การพูดคุยเนี่ยถือเป็นเรื่องปกตินะ บางครั้งเราต้องพูดต้องคุย ใครมาซักมาถาม ก็ต้องพูดคุยเขาตามธรรมดา คุยอย่างมีสติ พูดอย่างมีสติ ไม่หลงลืมสติ บางทีนักปฏิบัติเนี่ย เขาพูดกับทำเป็นเฉย วางท่าวางฟอร์ม อันนั้นไม่ใช่นักปฏิบัติ มันผิดธรรมชาติ พูดได้คุยได้เมื่อมีโอกาส แต่เราทำอย่างมีสติ เมื่อเรามีโอกาสพูดเราก็พูด หมดเรื่องพูดแล้วเราก็หยุด เป็นผู้ฟังเสียบ้าง นักปฏิบัติธรรมเนี่ย จะไม่ค่อยพูดมาก พูดเมื่อจำเป็น มักจะเป็นผู้ฟัง ฟังอย่างมีสติ ใครพูดผิด เราก็ฟังได้ ใครพูดถูก เราก็ฟังได้ ฟังได้ทั้งหมดเลย ทำอย่างมีสติเนี่ยทำได้ทั้งหมดเลย อีกประการหนึ่งก็คือ บางครั้งเนี่ย เราก็ต้องดูจิตดูใจเรา เข้าใจตัวเรา เข้าใจจิตใจเรา ไม่เป็นคนที่หงุดหงิด อึดอัดรำคาญ เสียงดังหน่อยก็รำคาญ คนพลุกพล่านหน่อยก็ รู้สึกไม่สบายใจ มักจะ หนีไปเพราะว่ามันเสียงดังเพราะมีคนมากอะไรเงี้ย หนีไปไม่พอใจไม่ชอบใจ อันนั้นไม่ใช่นักปฏิบัติ นักปฏิบัติต้องอยู่ได้ ในทุกหนทุกแห่ง แม้ว่ามีคนมากมายพลุกพล่าน หรือเสียงดังก็ต้องอยู่ได้ ไม่หนีเพราะว่าไม่พอใจ ถ้าจะไป ก็ต้องไปด้วยสติที่รู้เท่าทันเห็นว่าสมควรไปก็ไป เนี่ยไปด้วยสติ ไปเพราะว่าเห็นสมควร ไม่ใช่ไปเพราะว่าไม่ชอบ อันนี้ไม่ถูกต้องไม่ใช่นักปฏิบัติ ต้องอย่าลืม หลักธรรมคำสอนในสติปัฏฐานสี่ ท่านกล่าวไว้ว่า มีความเพียรมีสติสัมปชัญญะ ถอนความรู้สึกว่า พอใจหรือไม่พอใจ ในโลกออกเสียได้ คำว่าในโลกนั่นคือในจิตในใจนั่นเอง ในอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ สิ่งที่มากระทบทางตา ทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เขาเรียกว่าอารมณ์ มากระทบ กับตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย คือรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสธรรมอารมณ์ อันนี้เรียกว่าอารมณ์ อันนี้เรียกว่าโลก พอมาเกิดการกระทบกับอารมณ์ จิตมักจะปรุงละ ปรุงไปในทางพอใจบ้าง ไม่พอใจบ้าง เราต้องมีสติ รักษาจิตให้เป็นปกติไว้ ไม่ปล่อยจิตปล่อยใจให้ หลงไปตามอารมณ์ที่มากระทบคือพอใจไม่พอใจ หลักสติปัฏฐานมีอยู่ตรงเนี้ย คือมีสติมีสัมปชัญญะ มีความเพียร ถอนความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้กับตรงนี้แหละ รักษาจิตให้เป็นปกติ ว่าไปแล้วนี่ การปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติเนี่ย อุปมาคล้ายๆกับการเดินทาง การเดินทางของเราเนี่ยสมมุติว่า เราเดินไปในสวน เดินไปเรื่อยๆการเดินทางเนี่ย เราก็ได้พบได้เห็นสิ่งที่เราชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เป็นอย่างนั้นใช่ไหม ถ้าเจอดอกไม้เราก็พอใจ เจอขี้หมา เราก็ไม่พอใจเนี่ยเราย่อมได้พบ อาการแบบนี้ การปฏิบัติเนี่ย ก็เพียงแค่รู้ไว้เฉยๆเจอขี้หมาก็ไม่ทำลายเจอดอกไม้ก็ไม่เด็ดดมเนี่ย รู้เฉยๆแล้วก็ผ่านไป เนี่ยลักษณะแบบนี้เหมือนการเจริญสติ เวลากระทบอารมณ์ เกิดความพอใจไม่พอใจ เราก็แค่รู้ไว้เฉยๆแล้วก็ปล่อยวางไป จิตจะบริสุทธิ์เนี่ยเนี่ยเรียกว่าถอนความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ในโลกคือในจิตใจของเรานั่นเอง ใจของเราก็คือโลกนะ โลกคืออารมณ์ที่มากระทบ เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติ เวลา กระทบกับอารมณ์ต่างๆ สรุปแล้วก็มีความพอใจกับไม่พอใจ ต้องมีสติ ไม่ต้องหนี ไม่ต้องสู้ แต่ให้รู้เฉยๆ นี่แหละ คือการปฏิบัติธรรม ที่ถูกต้อง และก็ดีงาม